ข้อ สาม นะคะ ให้ไซน์ทีตาเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก จงหาว่าจุดปลายส่วนโค้งที่ยาวทีตาหน่วยจะอยู่ในจตุภาคใดได้บ้างนะคะ จะเห็นว่าค่าไซน์เป็นบวกนะคะ ก็จะอยู่จตุภาคที่ หนึ่ง แล้วก็ สอง นะคะ เราก็ตอบจตุภาคที่ หนึ่ง และจตุภาคที่ สอง นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ cos ทีตาเท่ากับลบ ศูนย์จุดห้าหก จงหาว่าจุดปลายส่วนโค้งที่ยาวทีตาหน่วยจะอยู่ในจตุภาคใดได้บ้างนะคะ ค่า cos เป็นลบนะคะ ก็จะอยู่จตุภาค สอง แล้วก็ สาม นะคะ เราก็จะตอบจตุภาคที่ สอง และจตุภาคที่ สาม นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์
Please like, press share, press the bell, press follow too, so that you don't miss the math content.